สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพี่เสือเช่นเคยช่อง Good Smile ครับวันนี้จะมาแนะนำว่า สายฟรีควรทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ไปเริ่มกันเลยครับ ก็เพื่อนๆก็เข้ามาที่ กิจกรรมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาเก็บเวล ก็แนะนำให้ทำ EXP กำลาบครับ รอแป๊บนึงครับ ไอ้ยะมาแล้วเฮ้ย อะ พบกันในเกม Lumia Saga เช่นเคยครับผม อ้อเกมที่มีแต่ความน่ารักสดใส ก็คือเกม Lumia Saga ก้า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  นี่ครับ ต่อสู้กำลับ ในแต่ละวันเพื่อนๆก็ทำเข้าร่วม กิจกรรมนี้ครับต่อสู้กำลับเพื่อนๆก็15ครั้งก็จะได้ EXP มาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาเพื่อนๆก็ สามารถเข้าก่อกวนได้ ก็ให้ EXP เยอะครับ แล้วก็ช่องแยกมิติ แล้วก็ เสบียงอาชีพ นี่ครับก็จะให้ EXP ในแต่ละวันมาก ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาก็สามารถ ออโต้ทิ้งไว้ได้มันก็จะไปตีเองอัตโนมัติ ส่วน ฝึกฝนนี่เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกทำได้ระหว่างอาชีพ ชีวิตกับล่าปีศาจ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปล่าปีศาจได้ใน เลเวลของตนเอง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ quest guild ก่อสร้างกิลด์ครับแต่ว่าเพื่อนๆ ที่เลเวลยังไม่ถึง70ก็ไม่สามารถทำได้ต้องให้มีเลเวล70ก่อน มันก็จะไปตีมอนเรื่อยๆก็ให้ค่า EXP เยอะขึ้น พวกนี้ก็เพื่อนก็ไล่เอาได้ไล่ทำได้ก็จะให้ EXP เยอะขึ้นครับ ส่วนเรื่องเงินเพื่อนๆก็สามารถหาได้จาก เสบียงกองทัพอาชีพ กองทัพก่อกวนแล้วก็สมบัติผู้เฒ่า ก็จะให้เงินเราเยอะมันขึ้นเหมือนกันครับ ในที่นี้ผมก็จะเล่นอาชีพวอลล็อคครับ ไปดู อาชีพวอลล็อคเป็นอาชีพที่ โจมตีครับระยะใกล้ เพื่อนๆก็สามารถจะ เพิ่ม status โดยการใช้คิ เพิ่มคิ เพิ่มโจมตี แต่ว่าผมคิดว่าอาชีพนี้ มันใช้คีดีกว่าครับ เพราะว่ามันได้ตายไว มันจะเป็น เน้นคี จะเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะว่า อาชีพเนี้ยมันตีอย่างเดียว ตีอย่างเดียวสลับอาชีพอย่างเดียว นะครับ มันตีอย่างเดียวตีใกล้อย่างเดียวครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เน้นคิ แต่ว่า มันก็จะเพิ่ม damage เพิ่มกำลังให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเล่นกันได้ครับ แล้วก็เผาดาวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปลงก็ได้ว่ามันจะให้ rune แบบนี้ครับ ไปเพิ่ม rune level rune ของตนเอง น้ำยาน้ำเยอะก็ เพื่อนๆก็สามารถลงได้ แต่ว่าต้องลงเป็นปาร์ตี้ เพราะมันจะค่อนข้างยากนิดนึงครับ มอนแต่ละตัวก็โหดเลยโหดเหมือนกันครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ขอบคุณครับ
Stay away from my kingdom. Die in the sea, for 'tis the best resting place.